สวัสดีครับ วันนี้ก็พามายังสวนคนเกษตร จชต. นะครับ วันนี้พามาชมประโยชน์ของทุเรียนพื้นเมืองนะครับ มีให้เห็น แล้วก็ท่านที่ปลูกทุเรียนนะครับ ควรอย่างยิ่งที่จะนำเมล็ดทุเรียนพื้นเมือง หรือต้นทุเรียนพื้นเมืองมาปลูกคู่ไว้นะครับ จะดีที่สุดนะครับ มาปลูกคู่เลย พอเรานำต้นทุเรียนพันธุ์ดีลงปลูกปุ๊บนะครับ เราก็นำต้นทุเรียนพื้นเมืองลงปลูกเลยนะครับ นี่เห็นๆ นะครับ เห็นๆ นะครับ ท่านเห็นว่าต้นทุเรียนพื้นเมืองนี้โตเร็วมาก นี่ขนาดว่าผมเอากิ่งก้านเขาออกหมดนะครับ กิ่งก้านพวกนี้เอาลงหมดเลยนะครับ เขาก็ยังชะลูดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็แสดงเห็นว่าการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนพื้นเมืองเขาโตได้เก่งจริงๆ นะครับ ท่านดูนะครับ ประโยชน์ถึงแม้ว่ามันจะโตขนาดนี้ บางคนบอกว่า โอ๊ย ตัดทิ้งอะ ไม่รู้จะเสริมรากยังไงนะครับ เพราะบางคนเข้าใจว่าการเสริมรากเสริมเฉพาะต้นทุเรียนพื้นเมืองกับต้นพันธุ์ดีประมาณระดับนี้นะครับนะ ระดับเข่าหรือว่าเกินเข่ามาหน่อยนึงนะ แต่ที่จริงแล้วนะครับ นี่อย่างของผมนะครับ ผมทำงานไม่ทันนะครับ ต้นนี้มันก็พุ่งไปไกล พอพุ่งไปไกลแบบนี้เราก็กลับด้านนะครับ กลับด้านก็คือเอาต้นทุเรียนพื้นเมืองมาเสริมกับต้น เอ้ย เอาต้นทุเรียนพันธุ์ดีมาเสริมกับฝั่งของต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียนพื้นเมืองเขาโตกว่า แต่ถ้าหากว่าเราเสริมไวๆ นะครับ ตอนที่ต้นเขาไล่เลี่ยกัน เราก็ใช้วิธีการเอาต้นทุเรียนพื้นเมืองมาเสริมกับต้นพันธุ์ดีนะครับ วิธีนี้ก็ท่านมาดูใกล้ๆ นะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่าการเสริมรากแบบทาบนะครับ เราก็ใช้วิธีการทาบง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ติดดีติดชัวร์ติด 100% นะครับ นี่ท่านดูนี่นะครับ ที่จริงก็ผมกะว่าจะปลูกเพื่อที่จะนำมาเสริมรากนะครับ ตรงโคนต้น แต่ในเมื่อเขาโตดีนะครับ เราก็ใช้วิธีการนี่นะครับ ทาบอย่างนี้ นี่นะครับ นี่คือตำแหน่งที่ทาบนะครับ เปิดแผลต้นพันธุ์ดีแล้วก็ปาดต้นทุเรียนพื้นเมือง แล้วก็เอาผ้าเทปมาพันนะครับ แค่นี้ง่ายๆ นะครับ นะครับ เมื่อเขาติดเราก็ค่อยมาตัดต้นทุเรียนพื้นเมืองออกนะครับ นี่นะครับ เราค่อยมาตัดนะ พอมันติดปุ๊บนะครับ มาตัดระดับนี้นะครับ ก็มาตัดออก แล้วก็เขาจะเสริมรากในระดับที่สูงขึ้น เป็นการช่วยค้ำยันต้นได้ดีมากนะครับ ได้ดีมาก ถือว่ามากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการกันโยกกันลมนะครับ ครับ ก็มาหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ การเสริมราก กรณีที่ ต้นทุเรียน ที่เรานำมาปลูกเพื่อที่จะเสริมนะครับ ปรากฏว่ามันโต แซงต้นพันธุ์ดีไป ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ ไม่ต้องตัดทิ้ง ชมคลิปนี้แล้วกลับไปทำได้เลยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สอบถามก็ ทักทายมาตาม ID ไลน์นะครับ ต้องการซื้อปุ๋ยซื้อยาจากสวนคนเกษตรก็ทักทายมา ทางไลน์นะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ท่านที่อยากจะปรึกษาหารือนะครับ ก็สอบถามก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ